สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เหมียวจะมาสอนวิธีการประกอบเครื่องตัดหญ้านะคะ ทั้งสองรุ่นเลยทั้งสองจังหวะนะคะ และสี่จังหวะเลยนะคะเหมียววันนี้เหมียวเลือกใช้ของแบรนด์กระทิงดำนะคะ ใช้ของยี่ห้อกระทิงดำมาสาธิตให้ดูนะคะ ง่ายนะคะ ไม่ยากลูกค้าท่านใดกังวลที่กลัวซื้อไปแล้วจะกลัวประกอบไม่ได้นะคะ ลูกค้าลองดูคลิปนี้ค่ะ จบนะคะ ประกอบเองได้แน่นอนนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือก็ใช้ตามที่เขาแถมไปให้นะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของสองจังหวะก่อนนะคะสองจังหวะก็จะมีสายสะพายนะคะ ที่ตวงน้ำมันถุงผ้านะคะ นวมรัดสายเร่งนะคะ แฮนด์ด้านซ้าย ใบมีด บังหิน แล้วก็น็อตนะคะ จะมีไปให้หกตัวสี่ตัวจะประกอบตัวเครื่องนะคะ แล้วก็สองตัวจะประกอบกับบังจะใส่ขันเข้ากับบังหินนะคะ แล้วก็เครื่องมือพื้นฐานทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นสองจังหวะนะจะแถมดังนี้นะคะ ของตัวนี้นะคะ ก้านของสองจังหวะจะเป็นสีชานะคะ จะเป็นตัวแรกนะคะ มามาดูของสี่จังหวะนะคะ สี่จังหวะอุปกรณ์ของแถมนะคะ จะเป็นดังนี้ค่ะ มีดังนี้เลยนะคะ ถุงผ้านะคะ กรวยนะคะ ที่ตวงน้ำมันนะคะสายสะพาย ใบมีด บังหิน อุปกรณ์เครื่องมือพื้นฐานทั่วไปดังนี้นะคะ แล้วก็เป็นพวกน็อตที่เขาแถมไปให้น็อตจะแถมไปให้หกตัวนะคะ สี่ตัวแรกนะคะ ก็สี่ตัวนะคะ ประกอบกับตัวเครื่อง แล้วก็อีกสองตัวประกอบกับบังหินค่ะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มตัวสองจังหวะกันก่อนเลยค่ะลูกค้ารุ่นนี้เป็นสองจังหวะของยี่ห้อกระทิงดำนะคะ เป็นคลัตช์สองก้อนนะมอนมอนเอาคลัตช์ให้ลูกค้าก่อน เป็นคลัตช์สองก้อนค่ะอ่ะ เริ่มได้เลย เริ่มแรกเราก็ใช้ก้านนะคะ ประกบเข้ากับตัวเครื่องนะคะ ใช้ด้านนี้ขึ้นนะคะ ลูกค้าใครมีสว่านที่บ้านท่านใดมีสว่านไฟฟ้าก็จะเร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีสว่านไฟฟ้าก็จะใช้หกเหลี่ยมที่แถมไปนะคะ ก็จะเป็นอันใหญ่ตัวนี้ โอเคค่ะลำดับต่อไปประกอบแฮนด์นะคะ ลูกค้า ของบางแบรนด์นะคะ จะเราจะต้องมาประกอบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องมาใส่น็อตใส่ที่แขนสายสะพายอีกทีนึง อันนี้ของกระทิงดำเขาใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลยลำดับเราขันในตรงหัวน็อตสี่ตัวตรงนี้เสร็จนะคะ จับน็อตสี่ตัวตรงนี้เสร็จเราก็มาต่อที่แฮนด์ได้เลยค่ะ ตรงแฮนด์ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ใช้หกเหลี่ยมเบอร์นี้นะคะ ที่แถมไปนะคะ ขันเออ อืมเรียบร้อยนะคะ ส่วนในตรง อ่าอันนี้นะคะ เป็นนวมที่รัดสาย เร่งนะคะอ่ะเดี๋ยวช่างใส่ให้ดูค่ะ ว่ามัน ใส่แบบไหนนะคะ ส่วนตัวดำๆนะคะ เมื่อสักครู่ที่แถมไปนะคะ เก็บเอาไว้เก็บสายเร่งอีกทีหนึ่งตรงช่วงแฮนด์นะคะ แบบนี้ เห็น
โอเคแค่นี้เอง
ค่ะ
เรียบร้อย
แล้วก็ใส่ใบมีดนะคะ ลูกค้า ว่าต้องคลายน็อตตรงนั้นหน่อย เออ ตรงนี้มันหมุนออกได้เลยไม่ต้องใช้ไอ้นั่นไปขัดหรอ
ใบอย่างดีเลย
อย่างดีเนาะ ดูแน่นหนาไปหมดเลย
ใบมันหนาเลยอะ
หนา
ได้เลย หนึ่งจุดหกมั้ง
อ๋อทำเหมือนของโรบิน่าเลยเนาะ
ใช่
ไม่งั้นถ้าเราหมุนน็อตเกลียวซ้ายนะคะ มันจะหมุนตามเราต้องใช้หกเหลี่ยมนะคะ สอดเข้าไปตรงนี้เพื่อ ขัดขัดไว้อะค่ะ เพื่อที่จะได้ขันใบมีดได้
ลืม
ขันน็อตใบมีดได้ โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
เรียบร้อยอันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับสองจังหวะค่ะลูกค้า เดี๋ยวมาเริ่มดูสี่จังหวะ วันนี้เหมียวเลือกใช้สี่จังหวะก้านเป็นนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาคลัตช์ของเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะคะ จะเป็นเหมือนกันทุกทุกตัวเลย ทั้งตัวก้านเป็นก้านตายนะคะลูกค้า มาค่ะ ก็ใช้ก้านนะคะกับหัวเครื่องนะคะ ประกบเข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้น็อตที่แถมไปขันเลยนะคะสี่รูนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่รู โอเคค่ะ พอตรงหัวเสร็จแล้วนะคะ มาตรงแฮนด์ได้เลยนะคะลูกค้า เพราะว่ากระทิงดำตรงนี้เขาประกอบ มาเรียบร้อยแล้วค่ะ แฮนด์ซ้ายกับขวานะคะ ก็ แหย่เข้าไปในตรงประกับอย่างละครึ่งนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าท่านใดไม่มีแฉลงไฟฟ้าก็ใช้ตัวนี้นะคะ ขัน มัน สำหรับล็อกสายเก็บสายนะคะ ยึดสายกับสายเร่งเข้ากับแฮนด์ แฮนด์ข้างขวา ก็จะดูเรียบร้อยนะคะ สายไม่โยงไปโยงมานะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ โอเค เสร็จแล้วมาประกอบบังหินนะคะ เสร็จแล้วมาประกอบ ใบมีดนะคะลูกค้าเนี่ยก้านเวลาก้านก้านเป็นนะคะของสี่จังหวะ เวลาประกอบใบมีดนะคะ เราก็สามารถหมุนแค่หางมันได้เลยนะคะ ไม่ต้องไป หมุนทั้งตัวเครื่องมันคว่ำลงอย่างนี้นะคะ เราจะใช้หกเหลี่ยมนะคะลูกค้า สอดเข้าไปในที่รูตรงนั้นนะคะ เวลาขันไป
สี่จังหวะมันอยู่ข้างตัวขัดมัน
สี่จังหวะนะคะ ตัวไอตัวขัดรูนะคะ มันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ นะคะ แต่เมื่อสักครู่สองจังหวะมันจะอยู่ตรงด้านใต้ ด้านใต้หัวเกียร์นะคะ ใบตัดหญ้าของกระทิงดำนะคะ เป็น
โอ้สองมิลเลย
ขนาด
นะสั
ลูกค้าหนาเลยนะคะ ขนาดสองมิลด้วยนะคะ สิบสองนิ้วสองมิล ดูแล้วมันหนาๆหนักๆ
ว่าอยู่มันหนักผิดปกติ
<laughs> เขาแถมมาอย่างหนาเลยค่ะ อย่างดีเลยค่ะลูกค้า ประกบเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็หมุนน็อตเกลียวซ้าย ขันให้แน่นนะคะ แล้วก็โดยการใช้หกเหลี่ยมเข้าไปสอดที่รูเมื่อสักครู่ นะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อแบบเวลาเราขันน็อตไอ้น็อตเกลียวซ้ายของเราเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าอะไร มันจะได้ไม่หมุนตามอ่ะ ตรงไอ้ตรงข้างในอ่ะ มันจะได้ไม่หมุนตามนะ เอาแล้ว โอเคค่ะ เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยทั้งสองตัวแล้วนะคะ ทั้งสี่จังหวะแล้วก็สองจังหวะ นะคะ เครื่องตัดหญ้านะคะ สองจังหวะนะคะ เวลาใช้งานก็ผสมสองทีให้เรียบร้อยนะคะ ใช้น้ำมันเบนซินหรือแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าก็ได้นะคะ ผสมสองทีเป็นนั้นใช้งานได้แล้วค่ะ ส่วนในเครื่องของสี่จังหวะนะคะ ใช้น้ำมันเบนซินนะคะ หรือแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้าก็ได้นะคะ ไม่ต้องผสมน้ำ ไม่ต้องผสมน้ำมันสองทีนะคะ ไม่ต้องผสมอัตลุป แต่นะคะ เราจะเติมน้ำมันเครื่องตรงนี้นะคะ จะขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำมันเครื่องนะคะ สี่จังหวะ ให้เน้นงานในเรื่องของความเงียบนะคะ ทนอายุการใช้งานนานๆนะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของสองจังหวะนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของความแรงนะคะ หญ้าหนา หญ้ารกนะคะ หรือตัดไม้นะคะ เร่งแล้วตัวนี้จะแรงได้ดีมากกว่านะคะ เลือกการใช้งานตามหน้างานของลูกค้าแต่ละท่านได้เลยนะคะ เหมียวมีพร้อมส่งลูกค้า ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรทิ้งไว้ด้านบนนะคะ เบอร์โทรและไลน์เบอร์เดียวกันนะคะ เพจนะคะ SUK CHE VA นะคะ แล้วก็ราคาเหมียวทิ้งไว้ในคลิปด้านล่างนี้เลยค่ะนะคะ วันนี้ส่งอ่าแล้วก็ส่งฟรีนะคะ เก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ